เต้นแรป อ้อแสบเบิดหู สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกคน สวัสดีครับ แต่เสื้อผ้าเนาะ ร้อยห้าสิบสิเอาอยู่สองร้อยห้าสิบโอ้ ลองซื้อใส่เบิ่งอยู่ อืมมัน ก็มันบ่เป็นขาเล็บนะมันแบบขาบาน รวมๆนะ รองเท้า มาย่าง อ่างานพี่น้องมาเที่ยวงาน อยู่ บรรทัดทอง จุฬาซอยห้า ที่ ตัดไป อ่าสยามพารากอน หรือว่าห้างบางบัวคอง คันเรามาแต่ อ่าบรรทัดทองนะถ้าเรามาจากไอ้ ห้างบางบัวคองก็ลงมาบรรทัดทองก็ สิเห็นเอาดอกงานเขาจัด มาเที่ยวมาชมได้มื้อนี้อาจจะเป็นมื้อสุดท้ายพี่น้อง หลายมื้อแล้ว สองสามมื้อแล้ว หลายมื้อแล้วหลายมื้อแล้ว
We gon' run it up.
ว้า
อันนั้นเป็นลงเงาเลยครับลูกค้าอันนั้นเป็นสีเงินที่ลงสีดำไปเพื่อเงินของ ตัวนี้ก็มีนะ
ส่งวอร์มวะ
อืมใหญ่ไป
ฮะ เบิ่งแบบอันนี้ก่อน พนักงานออฟฟิศก่อน
ใจ
ฮะ ส่งวอร์ม
สงวอม
อืม ผ้าดีบ่
ดี
แต่ยังจะแพงกว่านิดนึงเพราะส่งมาส่งแต่ถ้าไปหน้าร้านเนี่ยอยู่ที่หกสิบได้ก็ค่าของเช้าครับแต่ถ้าอย่างที่นี่จะอยู่ที่ประจำเลยจะอยู่ที่
เท่าไหร่วะ ฮะ
นี่จากไหนกันเนี่ย มาไปดูที่โรงเรียนเอาได้
นี่สินุ่งได้เลยเนาะอันแบบนี้เนาะ
ได้มันเหยิด
ฮะ
มันเหยิด
เท่าไหร่ครับเนี่ย ร้อยเดียว ใช้ได้บ่นี่ ลอง คิดว่าได้อยู่บ่
ได้มันเหยิด ตัวสมอง
เอาเบิ่งก่อนก็ได้
อันนี้มันเป็น
ดูดิเดี๋ยวก่อนจะ
คนละแบบอันนี้ไม่
ฮะ
ไม่ค่อยจะใส่ได้นานหรอก
ฮะ
ไม่ค่อยจะใส่ได้นาน
โอเค เอาตัวหนึ่งก็ได้เอานั่นแหละ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเอาตัวหนึ่ง หมดแล้ว จ่ายเงินก่อนพี่น้องซื้อส่ง ซื้อกางเกงตัวหนึ่ง นี่ก็ส่งงานคิด
สแกนได้ไหมพี่เงินทอนอยู่ไหน
<laughs>
ไม่มีเงินในบัญชี
เจ้ามีมั้งไงวะ
ไม่มี โลกตัวสมุด
พี่ครับ ซื้อแล้วลืมคือลูกชิ้น <laughs> ซื้อแล้วไปเลยคือลืมคือซื้อไข่บ่
ก็บ่ลืมเด้อถือว่า
ซื้อหยังวะตอนนั้นวะ ปลาบึกบ่ปลาบึกเนาะ
ปลาหมึก
ไปเลยโอ้ บ่ทักบ่ท้วงกันเลยดีนายนี่ โอ้โหเนาะ บ่ขายก็แล้วบ่กินนั่นแหละ <laughs> มันลืมเลยเนาะ แล้วนี่เจอพี่ครับพี่ครับลืม
สวยไหม
สวยอยู่ คนหลายอยู่พี่น้องคนหลายมื้อนี้มื้อสุดท้าย
ติดอยู่
จริงมันกางเกงมันเริ่มขาดมันเฮ็ดงานก็ สามสี่ ตัวก็
สี่ร้อยเก้าสิบ
มัน ขาดเป้าเบิดแหละ เบิดแล้วก็วนกลับนั่นแหละ ต้นไม้ต้นไม้
คือเขาเซเว่นไปที่น้ำ
กลับคืนแหละพี่น้องเอ้ยโอเค
เพื่อจุฬา